สวัสดีครับผมวันนี้ เรามีอีกหนึ่งคลิปนะอีกหนึ่งปัญหานะใน Ford Everest คันนี้เป็น Next Gen นะครับ รถใช้มาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะสำหรับคันนี้เป็นรถของ ตัวกระผมเองนะครับ <laughs> มีปัญหามาเล่าให้ฟังนะสำหรับ Ford Everest เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคันนี้เป็น ไทเทเนียมนะไทเทเนียมนะครับ นี่ตัวนี้ ไทเทเนียม สี่คูณสี่นะ มีปัญหานะคือวิ่งวิ่งไปนะคันนี้มันจะมี รูปกุญแจล็อก บนหน้าปัด กับเฟืองท้ายนะคือ diff diff lock diff lock นั่นเองนะ แล้วทำให้รถวิ่งไม่ได้นะบางทีเหมือนล้อล็อก หรือว่ารถ อืดไปเลยนะอืดอืดเหมือนสี่คูณสี่มันล็อกไปนะ อาการประมาณอย่างนี้นะ ท่านผู้ที่ใช้รถในรถรุ่นนี้อาจจะเกิดหรือว่าเจอปัญหานะเดี๋ยวเรา จะมาเล่าให้ฟังนะแล้วก็ทำการแก้ไขทำแบบไหนนะครับ ถึงจะ ใช้งานต่อได้นะคือเกี่ยวเรื่องของเรื่องก็เกี่ยวกับพวกอัปเดต เขาเรียกอัปเดต รถยนต์นะประมาณนั้นต้องนำรถเข้าศูนย์หรือว่าหาอู่ที่ มีโปรแกรม ของศูนย์บริการนะถึงจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับให้มาดูนะจะเห็น สัญลักษณ์ลื่นไถล นะ แล้วก็ หน้าจอนะก็จะขึ้นประมาณว่าล้อ สี่ล้อ ล็อกนะครับ ขณะที่เราขับ อยู่ ขับสองนะครับ นี่อาการจะมาประมาณนี้ เห็นไหมฮะ นี่ diff lock นะครับ เกิดปัญหานะฮะ แต่ว่าก็สามารถขับได้นะขับต่อได้นะครับ นี่ถ้าเจอแบบนี้นะ ให้นำรถนะครับ เข้ามา แก้ไขนะในการ learning นะหรือว่า โปรแกรมใหม่นะ ต้องใช้โปรแกรมจากศูนย์ บริการเท่านั้นนะครับถึงจะใช้ได้นะหรือว่าโปรแกรมโปรแกรมแท้ของ Ford นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับกับปัญหานะฮะถ้าบางท่าน อาจจะเคยเจอนะครับ แบบนี้นะฮะเนี่ยสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ดีๆขับ ไปนะ เฉยๆเขาขึ้นมาเองเลยนะครับ บางที ขึ้นรูปลื่นไถลนะหรือบางทีขึ้น ลุยโคลนนะ ขึ้นมาหลายรูปแบบนะครับ อ่าไม่ต้องตกใจนะฮะเนี่ย ให้เรากดโอเคนะหรือว่าบางครั้งก็ ดับเครื่องยนต์นะครับดับเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็สตาร์ทใหม่ก็จะใช้ได้เนี่ยไหมมีหลากหลายรูปแบบ คือรถเขาต้องการให้เราเข้ามาอัปเดตนะครับ อัปเดตข้อมูลรถหรือว่าโปรแกรมในกล่องใหม่นะฮะ เรียนรู้อุปกรณ์ใหม่นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำวันนี้นะ เราจะโปรแกรมตัวนี้ให้ดูนะว่ามันจะยาก หรือว่าง่ายขนาดไหนนะ ความรู้นะฮะนำมาฝากนะครับ ก็ดูดูกันไปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ใช้คอมเข้าตรวจสอบเช็คโค้ดก่อนนะครับ รถมีอาการเฟืองท้ายล็อกนะหรือว่าขึ้นสี่คูณสี่นะ เป็นรูปกุญแจ อยู่ตรงเฟืองหน้าปัดนะครับ
เนี่ยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวโมดูล
โมดูล
เนี่ยโมดูลนี่แหละ
โมดูลอะไร
อ่า เอ ดับเบิลยู ดี
เอ ดับเบิลยู ดี อ่า เราเช็คโค้ดแล้วนะครับ โค้ดไม่มีนะครับ แต่เขาขึ้นให้อัปเดต อัปเดตข้อมูลรถนะฮะนี่ประมาณนี้ เราต้องดาวน์โหลดนะ ต้องดาวน์โหลด เดี๋ยว เดี๋ยวจะเพิ่มไมค์ให้พูดอีกคนหนึ่งไมค์พร้อม กล้องพร้อม ทีมงานลุย
นี่ครับอัปเดตซอฟต์แวร์โมดูล เอ ดับเบิลยู ดี แล้วกดเดินเครื่องไปแล้วก็รอมาโหลดทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆตอนนี้กำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่ มาแล้วครับ on เครื่องยนต์ off
on กุญแจเครื่องยนต์ off อืมขณะทำอยู่ไฟอย่าดับนะครับ
กล่องล็อก
ถ้าดับนี่เรียบร้อยเลยครับตอนนี้กำลังป้อนข้อมูลเข้าไปใหม่
ใช่
อืมขั้นตอนต่อไปก็ off switch on
ออก กุญแจ
อยู่ระหว่างขั้นตอนดำเนินการนะครับ นะขั้นตอนต่อไป
ออฟสวิตช์กุญแจ
ปิดสวิตช์ออฟ
เรียบร้อย เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ
อ่าทีนี้ก็เดี๋ยวเช็คโค้ด นี่หลังการอัปเดตมันจะมีโค้ดค้าง
ถ้าอัปเดตขึ้นมาจะมีโค้ดค้าง เมื่อกี้เช็คโค้ดไม่มีเลยเนาะ แต่พออัปเดตขึ้นมาขึ้นสีส้มบานเลย
ใช่ เห็นเป็นสีเขียวแล้ว
อ่าเป็นสีเขียวแล้ว
ส่งเข้าไป ถ้าแยกหม้อน้ำใช่ไหม
แล้ว แล้วก็ลองทดสอบดู
ลองทดสอบ
ลองสตาร์ทดู
ลองสตาร์ทใช่ไหม
ใช่สตาร์ทดู
อ่ะสตาร์ทดู
เนี่ยหลังจากอัปเดตไปมันจะขึ้นอันนี้ระบบช่วยเบรกไม่ทำงานเราต้องไปวิ่ง เพื่อปรับเทียบ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง มันจะขึ้น มันก็จะไม่หายทุกครั้งเวลาขึ้นมันจะขึ้นทุกครั้ง ต้องไปวิ่งปรับเทียบ
คันนี้ต้องไปวิ่งทดสอบ
ใช่วิ่งปรับเทียบ โมดูลกล้อง การจำแนกไอ้ตำการตำแหน่งกล้องช่วยจอดขณะถอยหลัง แป๊บนึงแป๊บนึงดาวน์โหลดก่อน มันมันต้องไป วิ่งที่โล่งๆอ่ะวิ่งประมาณเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหงานช้างเลย
ใช่วิ่งช้าๆเหมือนปล่อย เบรกแล้วปล่อยให้รถไหลไปเอง
อืม
จนกว่ามันจะโหลดเสร็จเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลขึ้นมาโหลด
อืม
คือตอนนี้เราต้องไปหาที่โล่งๆก่อน
ก็นู่นแหละครับทางด่วนเปิดไฟกระพริบครับ ไปฉุกเฉินครับเดี๋ยววันนี้ นี่งานช้างเลยเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตายแล้วทำไงวะเนี่ย ต้องหาที่โล่งจริงอ่ะ
อ่ารถสไลด์มาคลิป
อ๋อเนี่ยได้เลยเนี่ย
นี่จอดก่อน แต่ตอนออกตัวต้องเบาๆนะเปิดไฟกระพริบได้ไหมวะ
ได้
ไฟฉุกเฉินอ่ะ
ปึ๊บ
อ่ะคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย
แล้วก็ดำเนิน
ถึงขั้นตอนแล้วนะ
ดำเนินการต่อ กดไป แล้วก็มันก็จะบอก
ทำตามมันไป
ทำตามมันไป เปิดเครื่องยนต์ทำงาน เข้าโหมดขับแต่หยุดรถไว้เปิดกล้องหน้า
ปึ๊บ หยุดรถไว้ หยุดรถไว้ อยู่ในระยะ
นี่มาแล้วมันก็จะขึ้นจอแบบนี้
อืม
มันบอกว่าความเร็ว ต่ำกว่าแปดกิโลเมตร ต่อชั่วโมง เราก็กดไป แล้วเราก็ออกตัวไปปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆ
โอ้โหแล้วรถยังไวเลยลูกพี่
แต่เงี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันขึ้น เนี่ยเราดูจนกว่าหลอดนี้จะเต็ม
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราต้องวิ่งอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย
ชิดชิดซ้ายไปเลย
ใช่ชิดซ้ายไปเลย
เนี่ยเราต้องไปแค่เนี้ย
พวงมาลัยก็ต้องตรงห้ามหัก เลี้ยว
โอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ต้องไปอย่างนี้เลยนะฮะโคตรช้าเลยนะมันโคตรอันตรายอ่ะ <laughs> จนกว่าหลอดนี่จะเต็มอ่ะลูกพี่
โอ้โหได้
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะครับ เออ ไม่ควรขึ้นทางด่วนนะครับ <laughs> จริงๆไม่ควรขึ้นทางด่วนนะอันตรายโคตรๆเลยนะครับ วิ่งเหมือนคนเดินนะฮะไม่ควรเลยนะครับ เออถ้าจะทำ โปรแกรมตัวนี้นะ แนะนำ หาที่โล่งๆแล้วทำดีกว่านะครับ ประเด็นหลักคือ หักพวงมาลัยไม่ได้นะมันจะเกิดปัญหาใช่ไหมมันจะไม่ผ่านอืม
ใช่ครับ มันจะไม่ผ่าน
อืมเนี่ยเราถึงขึ้นทางด่วนนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ เมืองทองไปก่อนนะครับช่วงนี้ <laughs> วิวสวยๆนำมาฝากบรรยากาศ ก่อนฝนตกนี่ อืม สวยไหม เศรษฐีหมื่นล้านก็อยู่กันนั่นแหละ <laughs> สวยไหม
สวยเลย สวยไม่ว่าเลยเสียวด้วยนะ
อืมใกล้แล้วนะอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อืม
ใกล้เต็มหลอดแล้ว
เขาบอก Next Gen มาทำอะไรบนนี้ <laughs>
เนี่ย
นี่เต็มแล้ว
เอาเต็มหลอดแล้วไปแล้ว
นี่ประกาศ เอา
เอายี่หมายบอกไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ยังไงวะ
เราต้องทำใหม่
ต้องทำใหม่
ใช่เพราะเราเราต้องออกตัวตั้งแต่ตอนแรกไปพร้อมตอนแรก
ครับ
อืม
ฮะไป ดำเนินการต่อ ดาวน์โหลดไม่สำเร็จ อ้าวโทรศัพท์มันกูปิดโทรศัพท์แล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยมันให้ปิด บางทีเป็นที่แสงด้วย
อืม ขั้นตอนเยอะ
ขั้นตอนเยอะ
อืม เดี๋ยวเราจะ ทดสอบในการ ถอยหลังใช่ไหม
ใช่ครับถ้าข้อความไม่ขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้
อืม อืมโอเค ผมเมื่อกี้เสี่ยงมากเลยจ่ายตังก่อน อ้าวต่อ
เอากุญแจครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คโค้ดอีกทีหนึ่ง ออนออนกุญแจ ออนกุญแจเดี๋ยวเราเช็คโค้ดด้วย
ทำได้เชื่อมเน็ต
อ๋อใช่มันต้องเชื่อมเน็ต
อืมต้องเชื่อมเน็ต
อืม
ต้องเชื่อมเน็ตอีกแล้วเชื่อม Wi-Fi ทำไม
ไม่น่าเชื่อมแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เพราะเมื่อกี้มันไม่ได้เชื่อมเน็ต
เริ่มต้นใหม่นะครับไม่ได้เชื่อมเน็ต
ใช่ เราลองลบว่ามันจะเขียวป่ะ ถ้าผ่าน
รอลุ้นนะครับ
สตาร์ทแล้วถอยหลังนะ
อ่ะ สตาร์ทเครื่อง ถอยหลัง
อ่าไม่ขึ้นข้อความไม่ขึ้นหาย
หายแล้ว
ข้อความ
แล้วก็ดูเส้นนี่
ดูเส้น
อืม
นี่มีเงาไหม
เส้นมีเงาใช้ได้
อืมเส้นไหนเส้นไหนเส้นไหน
มีเงาไหมนี่นี่นี่เส้นสีขาวๆเนี่ยอ่ามันจะมีเงามา
อืม
เวลาเลี้ยว
เวลาเราเลี้ยวหักเลี้ยวแล้วมันจะมีเงาให้เราด้วย
เออ
อ่
อันนี้ถือว่าผ่านนะ
ผ่านใช้ได้
อัปเดตผ่านแล้วนะครับ โอ้ย โชคดีเป็นของท่าน <laughs>
มันจะไม่มีข้อความแจ้งเตือนแล้ว
อ่าวนปัดก็ไม่มีแล้วนะครับ
ปึ๊บพอเข้าเข้าเกียร์ถอยแล้วจะไม่มีข้อความแจ้งเตือนแล้ว
อืม โอเค จบนะฮะสำหรับคลิปนี้ นี่นะบนบนจอคอมรูปสีส้มนะที่เป็นสัญลักษณ์สีส้มไม่มีแล้วนะครับ เขียวปึ๊ดแสดงว่าผ่านหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะรถตัวเองรถผมเอง เอามาวิจัยครับ <laughs> ก่อนซ่อมให้ เอฟ ซี ของเรานะครับ ไม่ต้องกลัวนะ สองจุดศูนย์ หรือว่า Next Gen นะมาได้เลยนะครับ นี่ เครื่องมือโปรแกรมเราพร้อมนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ กดติดตามนะในช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะครับ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ